สนับสนุนรายการโดย ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาสูตรเอ็กซ์ตร้าและสูตรดั้งเดิม
ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
สูญเสียเหงื่อจากการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬา ใช้เครื่องดื่มเกลือแร่ New Tower ของ New เจริญฟาร์มาซูติคอล East Water เป็นผู้นำในการบริหารจัดการน้ำครบวงจรของประเทศ
กกต.ยันยังไม่รับรองผลเลือกตั้งหลังเอกสารหลุดว่อนเน็ตว่าที่สส71คนถูกแขวน วิษณุชี้โหวตนายกอยู่ที่คำสั่งศาลถ้าโหวตไม่ได้ก็โหวตกันไปเรื่อยๆทัวร์ลงเฟซบุ๊กหยกเด็ก3นิ้วถูกถล่มเละก้าวร้าวเอาแต่ใจร่วมส่งกำลังใจให้ครูและโรงเรียน ผู้ปกครองร้องท็อปนิวส์ห่วงลูกสมัครร่วมค่ายปฏิรูปสถาบันที่เขาใหญ่ จับผอ.กองคลังเจ้าหน้าที่อบต. 5 แห่งยักยอกเงินหลวง84ล้าน เปิดลิสต์38ต้นไม้ไทยมีโอกาสส่งออกไปซาอุโครงการปลูกต้นไม้หมื่นล้านต้นสร้างซาอุดิอาระเบียสีเขียว รู้ทุกข่าวสารรอบวันทันลึกรอบด้านตรงไปตรงมาด้วยข้อเท็จจริงกับเล่าข่าวข้นโดยกนกรัฐวงศ์สกุลและธีระธัญไพบูลย์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงเวลาของเล่าข่าวข้นในค่ำคืนนี้วันนี้วันพุธกลางสัปดาห์นะครับ14 มิถุนายน 2566 นะครับท่านผู้ชมฮะ วันนี้นะครับวันที่ 14 มิถุนายนถ้าย้อนกลับไปกี่ร้อยปีนะตั้งแต่ปีพ.ศ. 2310 นะฮะค่ำคืนนี้เป็นคืนที่พระเจ้าตากนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้รวบรวมไพร่พลเท่าที่มีอยู่นะครับที่ออกมาจากกรุงศรีอยุธยานะครับเหตุการณ์วันนี้เมื่อปีพ.ศ. 2310 นะครับกรุงศรีเนี่ยแตกไปแล้ว2 เดือนนะครับแตกไปแล้ว2 เดือนกลุ่มพระเจ้าตากนะครับตอนนั้นเป็นพระยาตากอยู่เลยนะฮะพระยาวชิรปราการนะฮะออกมาจากกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ได้ รบตีปะทะกับข้าศึกตามรายทางมาทางทิศตะวันออกนะฮะแล้วก็มาถึงระยองแล้ว